ถามไหมอันไหนเป็นสิ่ง
มัลเบอรี่แบบตัดเลี่ยนแล้วก็ด้านล่างจะเป็น
อ๋อ ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวแล้วว่าโอเคนะไม่ได้หวานมาก คนที่ชอบ ช็อกโกแลตต้องรีวิวต้องคนก่อนข้างล่างก่อนปะ
ฮัลโหลคนวันนี้กลับมาพร้อมกับเราและเราเราและเราเราและ <laughs> ทุกคนมีใครสังเกตไหมว่าวิดีโอเรามันมี vlog หนึ่งที่แบบจะมีความเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย ถ้าใครตาม
เอ้ย
IG เราก็จะรู้ว่า vlog ไหน
บอกไหน
vlog ของจินนี่เราทดลองตัดด้วยโปรแกรมนี้ ก็เลยอยากจะมาแนะนำแอปอีกแอปหนึ่งให้ทุกคนเป็นแนวทางในการเอาไปตัดต่อเนาะ
ใครที่ยังไม่ได้ไปดู vlog นี้ก็ตามไปดูกันได้นะเดี๋ยวเราจะ
ปักหมุดไว้ข้างบนให้ที่ตัดไปใน vlog ของจินมันจะเป็นพรีเมียมแต่ว่าถ้าเกิดคนที่อยากจะคิดก่อนว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีมันมีทดลองใช้ฟรี7วัน
ถ้าเราไม่ได้ใช้พรีเมียมอะเรามองว่ามันค่อนข้างมีอะไรให้เล่นได้น้อยอะถ้าเราเลือกซื้อเป็นพรีเมียมอะทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่ามันปลดล็อกให้ทุกอย่างเลย
แต่เขาจะมีบอกไว้อยู่ว่า Effect Function หรือ Add-on อะไรที่มันเป็นของพรีเมียมบ้าง คือส่วนใหญ่ทุกคนจะชอบถามเรื่องการลงฟอนต์ แอปนี้มันดีตรงที่แอปนี้จะไม่ต้องลงฟอนต์เองแล้ว มันมีฟอนต์เข้ามาอยู่ในตัวแอปเองเลยใช้งานง่าย
มีฟอนต์ในตัวแอปก็ดีอะมันก็ตอบโจทย์ของเรานะเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่ลงฟอนต์ไม่เป็นอะแล้วแบบการที่แบบยุ่งยากเราก็จะแบบไม่ค่อยอยากทำไง
เราจะดึงวิดีโอที่เคยไปเที่ยวกับจินมาแล้วก็มาตัด ซึ่งมันจะเป็นภาพที่ถูกถ่ายด้วย iPhone 12 Pro Max ตัวนี้ แต่ว่าอย่างวันนี้ที่เราถ่ายวิดีโอกันอยู่อ่ะ อันนี้จะเป็นกล้องที่ถ่ายด้วยSony ZV-1 ซึ่งจินเพิ่งซื้อมา
แล้วก็รอบนี้ก็มีการติดไมค์เพิ่มเติมด้วย
ใช่ ไม่แน่ใจว่าจะชัดไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวจะทำเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่ากล้องระหว่าง iPhone 2 Pro Max กับ ZV-1 จะต่างกันเท่าไหร่ทุกคนลองติดตามดูกันนะ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเราตัดทำอะไรยังไงบ้าง ไปดูกัน พอกดเข้ามาเขาก็จะถามเราว่าเราจะตัด keyframe ภาพแบบไหน ก็ถ้าเป็น YouTube เราก็เลือกเป็น 16:9 มันจะมีภาพบอกอยู่แหละ เราก็จะสังเกตได้เลย จิ้มเลย พอเข้ามาปุ๊บนี่มันก็จะมีให้ import ไฟล์ทางด้านขวาตรงกลมๆที่เขียนคำว่า media อันนี้คือ import ไฟล์ เตรียมไว้ 6 ไฟล์เจอแล้วเจอแล้ว นี่เรา import มาแล้ว มันก็จะเรียงมาแบบนี้ ก็ติ๊กถูกไปก่อนนะพอได้ปุ๊บนี่ทุกคนจะเห็นไหมมันก็จะเข้ามาในเฟรมภาพส่วนข้างล่างก็จะมองเห็นว่าอ๋อนี่เป็นวิดีโอที่เรา import เข้ามา
ก็ใช้นิ้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อดูได้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราจะมาเริ่มต้นเรียงเรื่องราวของตัวเองก่อนนะ
หรือว่าถ้าใครแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราว่าเขียน storyboard ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ
ใช่ใช่
มันจะได้รู้ว่าเราต้องถ่ายอะไรแล้วเอาเฟรมภาพไหนมาใช้ตัดต่อ
ดีมากครับ แล้วก็ นี่จุดนี้เราไม่เอาแล้วก็ กดเห็นรูปกรรไกรไหมจิ้มไปเลย มันเลือกได้หลายแบบมาก เราจะเลือกแค่ split at playhead นี่มันก็จะ split ออกมา 2 อันละ ส่วนอันนี้ไม่เอาก็ลบทิ้ง ขอเรียงแป๊บนึงนะ อุ๊ย จิ้มเยอะเกินไป จิ้มเยอะเกินไปอยากย้อนกลับก็กด playback ปุ่มจะอยู่ทางซ้ายมือ เรียกง่ายๆว่าทุกครั้งที่อยากจะมาทำกับเฟรมภาพอะไรตรงเนี้ย ต้องจิ้มวิดีโอของตัวเองให้มันขึ้นเฟรมสีเหลืองก่อน แล้วมันจะขึ้นเครื่องมือมาทางขวาข้างบน ทุกคนก็มาเลือกเอาว่าอยากทำอะไรกับเฟรมวิดีโอ footage ของอันนี้บ้าง อ๋อ มันมีเฟรมหนึ่งที่เราลากเข้ามาแล้วเราอยากจะสลับเอาอันนี้ขึ้นไปข้างหน้าก่อนหน้านี้ ให้จิ้มวิดีโอตัวนั้น เสร็จแล้วเราก็ทำการกดค้างไว้นะ แล้วก็นี่พอค้างปุ๊บมันจะแบบเลื่อนๆอย่างเงี้ยได้ แล้วก็
อ๋อลากไปเลยเหรอ
แล้วก็ลากไปเลยใช่จิ้มค้างไว้นะ
อ๋อลากไปอยู่หน้า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เลื่อนไปว่าจะเอาไปวางแทรกไว้วิดีโอตรงไหน เมื่อกี้เราย้ายจากข้างหน้ามาสลับตำแหน่งกันอะ
อุ้ยทำง่ายนะ
อันนี้เราเรียงเฟรมภาพตาม story ของตัวเองแล้วเนาะ ต่อมาเราก็จะมาทำการใส่ฟิลเตอร์ แอปนี้ก็มีฟิลเตอร์นะคะ นี่ อันนี้เราจะเปลี่ยนฟิลเตอร์เฟรมนี้ จิ้มวิดีโอ มันก็จะมีเมนูมาทางขวา กดคำว่าฟิลเตอร์ พอเราจิ้มปุ๊บนะ ทางขวามันจะมีฟิลเตอร์ให้เลือกหลายแบบ อันนี้แล้วแต่ส่วนตัวคนที่จะชอบแบบไหน ส่วนของเราเราชอบโทน warm มันจะเป็นโทนอบอุ่น เหลืองๆ มีความน้ำตาลนิดๆแบบที่เราชอบใช้แหละ นี้เราเลือกใช้ฟิลเตอร์ W11 ทางซ้ายมือพอจิ้มมาปุ๊บมันจะมีค่า
ความเข้มของฟิลเตอร์
เราใช้ไปที่ 35 นอกจากจะใส่ฟิลเตอร์มันสามารถปรับแสงความขาวอะไรอย่างนี้ได้ด้วย ทางขวามือเลื่อนลงมาหน่อย มันจะมีคำว่า adjustment ก็คือเป็นการปรับเรื่อง bright เรื่องแสง contrast saturation white balance
หลักการมันที่
แบบเดียวกับแต่งรูปเลย
อืม
ปรับอะไรไหม ไม่ปรับหรอกแต่แค่อยากบอกว่าปรับได้ <laughs> เผื่อใครอยากไปปรับก็ลองเล่นดูนะ เรามาใส่แคปชั่นกันก่อน วิธีใส่ทุกคนอาจจะหาไม่ค่อยเจอ มันจะอยู่ตรงนี้ทุกคน กดคำว่า layer แล้วก็มันจะ pop up ขึ้นมาใช่ไหม ให้เลือกคำว่า text แล้วเราก็พิมพ์ก่อนนะ พิมพ์คำว่า a day in my life เนี่ยมันก็จะพิมพ์แนวนอนอย่างเงี้ยทุกคน ตึ๊ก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  ติ๊กถูกไปเลยเสร็จแล้ว เราก็มาตกแต่งข้อความเรา ทุกคนเห็น layer ข้างล่างไหมมันจะเป็น layer ของเทคข้อความที่เราใส่มาเมื่อกี้ แล้วก็จิ้มตรงเทคข้อความเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ทางขวามันก็จะมีเมนูออกมา ก็กดคำว่าฟอนต์มาเลือกฟอนต์กัน เราชอบตรงที่ฟอนต์มัน install มากับแอปเลยอะ่ะ มันจะมีแถบเมนูทางด้านซ้ายก็จะแบ่งประเภทมาเป็นฟอนต์ system ฟอนต์ไทย handwriting นี่ฟอนต์แบบตัวเขียนก็มีนะ อยู่ใน handwriting ก็ลองเลือกใช้ดู
ถ้ากด layer มันมีให้แบบเขียนมือได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงๆใช่ใช่ใช่ถ้ามีปากกา
เอาเหรอไม่เคยใช้ ต้องมี iPad อะซื้อให้หน่อย
iPad อะเราเขียนมือน่าจะน่ารักเนาะ
<laughs> ซื้อให้หน่อย นี่เดี๋ยวเรามาเลือกฟอนต์กันก่อน ทางซ้ายมือเราใช้เมนูตรงคำว่า display มันจะมีคำว่า font a b f face นี่แหละฟอนต์นี้แหละทุกคนจิ้มเลยนะ มันคือฟอนต์ที่เราใช้ปกตินะแคปชั่นเราใส่แค่นี้เราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยก็ใช้เป็นสีขาวล้วนไปเลย แต่ว่ามันมีให้เลือกนะทางขวามือถ้าใครอยากแต่งเพิ่มก็จะมีให้เลือกปรับ color อันนี้สีแดงอย่างอันนี้เราเอาสีขาวนี่แหละจิ้มไว้นี่มีให้เลือกเป็นนี่ด้วย shadow มันจะเป็นแบบเงาข้างหลังฟอนต์อะกด enable ก่อนก็จะมีให้ปรับด้วยนะว่าจะเอาแบบให้มีเงาข้างหลังขนาดเท่าไหร่เอาฟุ้งไหมแต่ค่า standard ที่เขาตั้งมาก็โอเคแล้วนะแล้วก็กดโอเคติ๊กถูกไปเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาเป็นเงาข้างหลังนอกจากเงาแล้วอาจจะใส่ outline ก็ได้นะก็กด enable ก่อนพอกด enable ปุ๊บมันก็จะเห็นไหมมันจะมีขอบขึ้นมาอันนี้มันเป็นสีดำเปลี่ยนได้ด้วยนะแต่ว่าเราไม่เอาอ่ะก็ปิดไปชอบใช้ขาวล้วนละก็เลยไม่ค่อยแต่งอะไรกับตัว
ตัวอักษร
อักษรมากส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของการใช้ฟอนต์เอาเป็นหลัก
ถ้าฟอนต์มันน่ารักอะไรมันก็จะน่ารักไปเองทุกคน
ใช่ <laughs> พอได้ข้อความแล้วใช่ไหมมาทำเอฟเฟกต์ได้เหมือนกันจิ้มตรงคำว่า in animation นี่มีแบบ ค่อยๆพิมพ์ใช่ไหมตักแตกเราทำในแอปนี้ได้เลย มันชื่อว่า letter by letter นี่ได้
แล้วมันทำ slow ได้ไหมให้มันแบบค่อยๆพิมพ์แบบต๊อกแต๊กต๊อก
นี่ไงข้างล่างมันจะมี
เลือกความช้าได้
ความหน่วงเลือกไป2ก็จะค่อยๆต๊อกแตกเราใช้ค่า standard ไปก่อนเนาะก็คือ1ฟอนต์ใหญ่ไปไหมเหมือนจะเล็กไปปะเดี๋ยวเราขยายไหมให้ฟอนต์มันใหญ่ขึ้นจิ้มฟอนต์ที่ตัวเองอยากขยายก่อนนะแล้วก็ลากตึ๊บอย่างอันนี้เราว่าขนาดเนี้ยค่อยๆโอเคขึ้นหน่อยกำลังพอดีไม่เล็กไป แคปชั่นตรงกลางเฟรมเราก็จะใส่ประมาณนี้แหละแล้วก็มีซับไตเติลเราจะเป็นฟอนต์ไทยเนาะ แล้วก็จิ้มเหมือนเดิมกดที่ layer แล้วก็กด text เราต้องพิมพ์ก่อนนะเราพิมพ์คำว่าฮัลโหลสวัสดีทุกคนนี่ได้มาแล้วโอ้โหตัวใหญ่มากขอย่อก่อนนะก็กดเนี่ยตรงฟอนต์ค้างไว้อะก็ลากลงมาข้างล่างอะระยะประมาณนี้พอ
ตัวใหญ่ไปปะหรือว่าพอดีแล้ว
จะใหญ่ไปไหมนะหรือจอเราใหญ่เองแต่ขอแก้ไขฟอนต์ก่อน standard มันจะเป็นฟอนต์ไทยแบบเหมือนฟอนต์ทางการ
โอเค อังสนานิว
<laughs> ลงมันมาทางการไป
เราต้องไปเปลี่ยนฟอนต์
แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์จิ้มเลยก็เลือกตรงหมวดหมู่ไทย นี่มันมีฟอนต์ที่เราใช้ด้วยแหละ
โอ้ฟอนต์เยอะนะเนี่ย
อันนี้เราจะเลือกใช้ฟอนต์ตัวไทยใช่ไหมแล้วก็มาหมวดไทยกดคำว่าฟอนต์คชสารแล้วก็ติ๊กถูกอ๋อทุกคนเราลืมบอกที่เรามีฟอนต์ขึ้นแล้วอ่ะเพราะว่าเราอ่ะไปดาวน์โหลดมาจาก store มันแล้วนะ store ของมันก็คือในแอปเนี้ยมันจะมีรูปร้านค้าอยู่อ่ะอย่างเนี้ยเราจิ้มฟอนต์เข้ามาใช่ไหมตรงขวามือทุกคนเห็นไหมมันมีเหมือนรูปร้านค้าต้องจิ้มไปก่อนแล้วก็นี่ต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะมันเหมือนกับว่าแอปเนี้ยมองง่ายๆก็คือครั้งแรกที่ได้มามันจะไม่มีเครื่องมืออะไรมากมายเราต้องเข้ามาโหลดพวกของตกแต่งเพิ่มเติมตรงรูป
อืม อืม
store ตรงรูปร้านค้าเมื่อกี้
เหมือนมาช้อปปิ้ง
มาช้อปปิ้งก่อน
ว่าเอ้ยชอบฟอนต์นี้ฟอนต์นั้นแล้วเราก็มากดเพื่อ
ใช่
save ลงตัวแอปเนาะ
นี่เห็นไหมพอเมื่อกี้กดเข้ามามันก็ทางซ้ายมือมันจะมีหมวดหมู่ไปเลยนะว่า ฟอนต์แบบ sans serif อะไร display handwriting มันเป็นหมวดหมู่ประเภท
อุ้ยมีแบบ Korea Japan ไทยอุ้ยมีหลายอย่าง
ใช่ใช่เพราะว่าคือแอปมันรองรับหลายภาษาไงเนี่ยภาษาเกาหลีเขาก็มีฟอนต์ของเขา
เฮ้ย อยากได้ภาษานี้โอ้ฟอนต์เกาหลีน่ารักเนาะ
โนฟอนต์ญี่ปุ่นก็น่ารักดูสิดูสิเนี่ยมันมีหลายฟอนต์เราเข้ามาเมื่อกี้เพื่อที่จะเอาฟอนต์ไทยเราก็เลยมาที่ไทยจิ้มหมวดหมู่มาที่ไทยก็จะเห็นเขาว่าเอ้ยมีอัปเดตฟอนต์ใหม่ด้วยฟอนต์
จุฬาภรณ์
จุฬาภรณ์ลิขิตดูทุกคนเห็นไหมมันมีฟอนต์เยอะมากเราไม่ต้องไปโหลดเองเลยจำได้ไหมชลบุรี
ลิขิต จำได้
ชลบุรีก็มีเห็นไหม
ชลบุรีคนใช้เยอะมาก
ฟอนต์ที่เราชอบใช้เราใช้ฟอนต์นี่โคชสารเห็นไหมแล้วก็กด install
อันนี้ที่มันขึ้นเป็นปุ่มแบบนี้เพราะว่าเรา install ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่เรา install ไปเรียบร้อยแล้ว นี่เราจะลองใช้ฟอนต์ดูนะเพราะเรายังไม่โหลดเห็นปะ
นี่
นี่ทางขวามือจิ้มมาปุ๊บมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดได้แล้ว มันจะเข้ามาอยู่ในแถบเมนูของตัวเราเอง
แล้วก็สีไม่เอาสีนี้เปลี่ยนสีได้ไหม
ได้นี่กด color เราใช้สีเหลืองแบบ basic ถ้าใช้แบบนี้มันจะบางไปใช่ไหมก็ทำเหมือนแคปชั่นเลย แล้วก็ไปติ๊กเป็น shadow เงาข้างหลัง เปลี่ยนสีได้ด้วยจะเป็นสีดำสีฟ้าอะไรก็ได้แล้วแต่เรียบร้อย ฉะนั้นเราจะทำการ duplicate duplicate ก็คือ copy copy ซับต่อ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 ไปเราจะได้พิมพ์แบบไปเรื่อยๆ
อืม
จิ้มข้อความเทคของเราก่อน เสร็จแล้วไปทางซ้ายมือมองไปที่ทางซ้ายมือด้านบน ที่มันเป็น 3 จุดก็จิ้มไป มันจะมีคำว่า duplicate ใช่ไหมทุกคนก็กดไป มันก็จะมีฟอนต์อีกอันอะเด้งลงมาข้างล่างทีนี้เราอยากจะย้ายเข้าไปให้มันไปอยู่ทางขวาแบบค่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็จิ้มมันให้มันเป็นกรอบเหลืองอย่างที่ว่า แล้วก็กดค้างไว้ก็ลากลากถอยหลังไปปล่อยปุ๊บโอเคเห็นไหมมันก็จะมาอยู่ข้างหลัง
อืม
ของซับไตเติลเมื่อกี้ละอะแล้วก็มันทำเป็นแบบในหนึ่งเฟรมให้มี
หลายๆ
หลายๆข้อความบนเฟรมนั้นก็ทำ
อ่า
step เดิมเลย แล้วก็แค่จิ้มอีกอันนึงใช่ไหมก็ duplicate มันพอมันอยู่ข้างล่างแล้วอะแล้วก็แค่ปรับเลื่อนเลื่อนมันออกมาจากอีตัวที่เรา dup มาเฉยๆ นี่ก็จะได้มี 2 ข้อความในเฟรมเดียวกัน จะใส่ 2 ก็ได้ใส่ 3 ก็ได้แล้วแต่เราจะ duplicate ขึ้นไป step ใส่เพลงแล้วเนาะเพราะว่าเราทำแบบพวกเฟรมภาพจัดการทุกอย่างไปเรียบร้อยใส่ทรงใส่ซับเรียบร้อยละ แล้วก็มาใส่เพลง ให้ไปจิ้มที่ร้านค้า ส่วนเราเข้ามาหาเพลงแล้วก็จะเอาเป็นเรื่องเอฟเฟกก่อนเนาะ เอฟเฟกอันนี้เขาก็จะมีมาหลายแบบ จิ้มไปที่ตัวที่มันเป็นคลื่นถี่ๆอันนี้จะเป็นเสียง sound effect พวกเสียงคลิก เสียงพิมพ์แต๊กแต๊กแต๊กอย่างเงี้ย เสียงแบบทั่วไปอะถ้าเสียงที่ทุกคนชอบที่มันเป็นเสียงคลิกใช่ไหมมันอยู่ที่ general อันนี้เราดาวน์โหลดไว้แล้วทางขวามือ มันจะมีเสียงเมาส์คลิก แล้วก็เสียงคีย์บอร์ด แต่เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดมันจะเป็นพรีเมียมหน่อยอะทุกคน แต่เสียงเมาส์คลิกเขาให้ฟรีนะ ก็กดดาวน์โหลดเลยแต่เราดาวน์โหลดไปละ มันก็ install แล้วเพราะมันจะไปอยู่ที่นี่ จิ้มคำว่า audio เสร็จแล้วนี่เลื่อนลงไปหาคำว่า SFX มันก็คือ sound effect อะไรเห็นปะพอเราสิ่งที่เราดาวน์โหลดมามันจะมาอยู่ในนี้ อย่างนี้เราจะใช้เสียงคลิกเปลี่ยนฉากใช่ไหมก็กดคลิก คือเรียกง่ายๆว่าไอ้ที่ไปโหลดมาเมื่อกี้มันเป็นเซตของเสียงคลิกเลยอะมันให้มาทั้งคลิกแบบ <laughs> double click ก็ได้นะ แบบนี้แต่เราก็คลิกแค่หนึ่งครั้งเนาะจะใช้เสียงคลิกจากอันนี้เลยก็ได้นะ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่อยากใช้เสียงคลิกในแอปเนี้ย วิธีของเราก็คือเราไปโหลดจากข้างนอก วิธี search ก็ทุกคนก็ลอง search Google แล้วพิมพ์คำว่า sound effect click mouse แล้วก็กด search ไปเลย ลองฟังดูว่าเว็บไหนที่มันให้เสียงคลิกตรงใจตัวเอง
แบบ แบบที่เราต้องการเสียงคลิกนั้นก็โหลดมาใช้
วิธีการ Import ของเสียงเข้าไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกหรือเสียงคลิกก็ทำเหมือนกัน Android เราไม่รู้นะ แต่ถ้า iOS ทำแบบนี้ พอเราดาวน์โหลดไฟล์เพลงหรืออะไร something มาสักอย่างอ่ะ มันจะอยู่ที่โฟลเดอร์ไฟล์ ก็เข้าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่ตัวเองดาวน์โหลดมา เสร็จแล้วทุกคนจะเห็นเพลงหรือเสียงคลิกใช่ไหม เราก็จิ้มไฟล์ที่เราไปดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนาะ ปุ่มทางซ้ายมือของ iOS อ่ะ มีเหมือนแบบก็ให้กดแชร์ออกไปใช่ไหม ให้มันวิ่งไปแชร์ที่แอป มันก็จะบอกว่าไฟล์เพลงนี้ถูกเซฟใน internal folder ของบนแอป ก็กลับไปที่คำว่า audio ในเมนูทางขวาบนนะ ก็ไปที่ sound effect เมื่อกี้ใช่ไหม ไฟล์เพลงทุกอย่างอะที่เราเอาเข้ามาก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้แหละ แล้วก็มาเลือกใช้ได้เลยอ่ะ อย่างเมื่อกี้เรา import เสียงเมื่อกี้มาใช่ไหมแล้วก็จิ้ม แล้วก็กดบวกปุ๊บนะมันก็จะ insert เข้ามาให้อัตโนมัติเลย สามารถ edit เสียงที่เอามาได้ก็เลื่อนตัด cut ตามใจชอบ ถ้าไม่เอาจังหวะนี้ก็กด split ไปได้ อ่ะ เราได้ sound effect ละ sound effect ของเราก็ประมาณนี้แหละ ต่อมาเรื่องเพลงทุกคนถามมากันก็เยอะอยู่นะว่าไปหาเพลง BGM หรือว่าเพลง sound แบบมันฟรีไหมอะไรอย่างเงี้ย เออแอปนี้มันก็มีนะ มาที่เพลงเขามีเพลงเยอะนะ เพลงของแอปนี้ก็ค่อนข้างเพราะนะ ทุกคนก็ลองเลือกฟังดูนะ แต่ว่าถ้าเกิด อ่ะ เพลงมันมีเยอะ ใช้ฟรี แต่ว่ามันจะค่อนข้างติดพรีเมียมหน่อยอะช่องทางการหาเพลงของเราจะมี 2 ที่ก็คือเราจะหาที่ SoundCloud แล้วก็ YouTube เราจะ search คำว่า music no copyright แล้วเราก็ไปเลือกหา channel ที่เขาปล่อยฟรี ต้องปล่อยฟรีจริง ๆ นะทุกคน ก็หาแบบนี้แหละ ถ้าโดนใจของคนไหนก็ ดาวน์โหลด บางทีก็เขาจะมีcontact ให้ใช่ไหมว่าให้ถ้าจะใช้เพลงเขาให้ติดต่อไปทางอีเมลเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เครดิตเขาใต้ description ทุกครั้ง ส่วน SoundCloud มันก็จะมีช่องที่แบบปล่อยฟรีให้เลยอะแล้ว keyword ก็ลอง search เขาว่า lo-fi lo-fi มันจะเป็นเพลงสไตล์แบบสบายๆ ฟังสบาย ลองดูนะ ส่วนที่จะ insert เข้ามา ในแอปนี้ใช่ไหมทำเหมือนเมื่อกี้เลย เพลงของเขาก็มีเพราะๆเยอะก็ลองแนะนำไปฟังกันดูนะ
เสร็จแล้วเรื่องเซฟวิดีโอของตัวนี้ก็คือมันจะบันทึกอัตโนมัติเลยต้องระวังในเรื่องของว่าถ้าสมมติเรายังไม่ได้
อ๋อ
render ตัวคลิปตัวนี้ทุกคนก็อย่าไปลบตัววิดีโอต้นฉบับที่ใช้ในการตัดต่อระวังไว้แค่นี้ก็พอเพราะว่า นอกนั้นแอปจะ save ไว้ให้หมดเลย
Render ก็ง่ายมากก็แค่กดข้างบนที่มันจะมีเหมือนปุ่มแชร์แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอา render ขนาดresolution เท่าไหร่ ปกติของเรา render ก็คือ 1080p แล้วก็ใช้ 60 frame rate
ไวถือว่าไวเลยไม่ต้องรอนาน
อืม
เพราะว่าบางทีเวลาเรา
อืม
render รู้สึกว่าเราต้องใช้เวลาแบบ
<laughs>
15 นาที 30 นาทีเนาะแล้วแต่ว่าไฟล์ตัววิดีโอตัวนั้นจำนวนนาทีมันเท่าไหร่มันใหญ่ไหม
เออใช่ ใช่ ถ้ายิ่งใหญ่ก็ยิ่ง render นาน แอปนี้ข้อดีคือ render ไวมาก
พอเรา render ออกมาเสร็จอะก็ถ้าเป็นพรีเมียมอะมันจะไม่ติดตัวโลโก้ของตัวแอปตัวนี้ด้วย แต่ถ้าไม่ได้ซื้อพรีเมียมก็ติดนิดหน่อยจางๆ
ใช่
เป็นลายน้ำเนาะสรุปทั้งหมดที่เราทำมันก็จะแบ่งเป็น4 step ด้วยกันเนาะอันดับแรกก็คือมันต้องมีไฟล์เขาเรียกอะไรอะไฟล์วิดีโอตัวที่เราอยากจะเอามาตัดในแอปก่อน
เออเราต้องเตรียมไฟล์ก่อน
เอามาลงในตัวโปรแกรมก็ทำการ split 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 ส่วนที่ใช้ ก็เรียงเป็นเรื่องราวตาม storyboard ที่เราเขียนไว้อันดับต่อไปก็คือในเรื่องของการปรับสีฟิลเตอร์ต่างๆทำให้ภาพที่เราถ่ายมามันดูละมุนขึ้นมันดูเกาหลีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมใส่ในเรื่องของแคปชั่นซับไตเติลเนาะ
ไป edit ตกแต่งตามสไตล์ของเราได้เลย
จริงไม่ต้องทำเหมือนเรา 100%ก็ได้ แบบว่าดูเป็นแนวทางการตัดต่อดีกว่า
อือฮึ
สุดท้ายก็เลือกเพลงอาจจะใช้เวลานานสักหน่อย มันต้องแบบดูเนาะ
<laughs> แค่ เลือกเพลงนาน <laughs> step อย่างที่เราบอกไปเราก็ไป search ตามเพลง BGM Sound ฟรีก็ใช้ของนั้นแล้วเราก็อย่าลืมให้เครดิตเขาเท่านั้นเอง
ก็อ่านศึกษาให้ดีก่อนดีกว่า ติดลิขสิทธิ์แล้วมันจะลำบากเนาะ
เออ ใช่ ต้องตั้งกล้องยังไงใช้อุปกรณ์ขาตั้งกล้องอะไรบ้าง ตั้งมุมถ่ายหน่อย ต้นปีหน้าเดี๋ยวเคสกับจินจะ
จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องแนวนี้ขึ้นมา
เดี๋ยว ใช่ใช่
แต่ว่าต้องรอติดตามดีกว่าเนาะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะฟังเคส <laughs> รู้เรื่องนะ
หวังว่าจะฟังเคสรู้เรื่องมาโซโล่นิดหน่อย
ลองไปใช้โปรแกรมตัวนี้ดูใช้แล้วรู้สึกว่าดีไม่ดียังไง หรือว่าเราพูดผิดอะไรอะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราข้างล่างได้เลย
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาชมนะครับ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย จิ้ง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